อ่ะทีนี้นะคะเราเตะข้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆช้าๆโดยที่เราเตะขึ้นไปตรงๆไม่ใช่สะบัดขาอย่างนี้ไม่ใช่เราเตะขาขึ้นไปเป็นแท่งเตะขาขึ้นไปเป็นแท่งแล้วเตะสูงๆนะคะเตะสูงๆอย่างนี้นะคะทั้งหมดหกท่าเมื่อยขามากๆแล้วก็เมื่อยเมื่อยหน้าท้องนะคะเอ่อเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเมื่อยท้องมากๆนะคะอดทนกันไว้นะคะถ้าทำผิดจะไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> รู้สึกง่ายถ้าทำถูกมันไม่ง่ายหรอกไปหกท่าพร้อมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งกันมาอ่าได้ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งหนึ่งพร้อมแล้วพิมพ์เลขหนึ่งกันมาหกท่าให้ทุกคนนะคะเอาห่วงยางออกกัน อ่ารับทราบกันด้วยนะคะห่วงยางจะไม่หายไปไหนนะคะถ้าขยันกินพวก เอ่อเส้นแปรรูปนะคะไม่ว่าจะเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดอะไรพวกนี้ค่ะขนมปังขนมปังขาวนะคะแม้กระทั่งข้าวสีขาวโค้ชก็ให้มันลดลดลงนะเพราะว่าควรจะกินกลุ่มที่คือเราเวลากินอาหารเราจะต้อง คิดในใจไม่ใช่เอาแต่คาร์โบไฮเดรตเราจะต้องเอาตัวที่มันมีไฟเบอร์มีจมูกข้าวนะคะบอกได้เลยนะคะเราต้องการกากใยวิตามินแร่ธาตุถ้าขัดมันออกมันคือกินได้แค่ความอร่อยและพลังงานสูงฉะนั้นกินอะไรก็กินเป็น whole grain นะคะกินเป็นแบบไม่ขัดไม่ขัดขาวอะไรพวกนี้แล้วกินในปริมาณที่ถูกต้องเครื่องดื่มหวานนะคะไม่ผ่านบอกได้เลยขนมหวานนะคะอย่าไปกินติดกับมื้ออาหารซอยคือแบบชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้กินขนมหวานบ้างอะไรอย่างนี้ พยายามกินวันที่แบบใช้พลังงานเยอะแล้วไม่ใช่กินข้าวแล้วต่อหวานสันดานไพร่อะไรอย่างนี้คือเขาพูดกันนะคะกินข้าวต้องต่อหวานไม่งั้นสันดานไพร่โค้ชบอกได้เลยส่วนใหญ่ไพร่จะสวยกว่าคุณนายนะคะเพราะคุณนายเล่นกินของคาวต่อด้วยของหวานนะคะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยอย่าคือแบบอย่าเอาล้นอย่ากินจุกๆนะคะให้มันแยกออกจากกันนะคะอันนี้คือพูดต้องพูดก่อนไม่งั้นคือพูดเยอะเพราะอะไรเพราะปล่อยให้กินผิดทำไมออกกำลังกายไม่ออกเลยไม่ผอมเลยก็กินผิดไงนะฉะนั้นก็คือพูดเรื่องกินก่อนเดี๋ยวมาเรื่องออกกำลังกายเริ่มเลยดีกว่านะคะ อ่ะ ไปเลยรับทราบกันด้วยนะสิ่งที่บอกไปไปตีเข่านะคะ ตีเข่านะคะทีละข้างฮึบ ฮึบ สามสิบวิแล้วเปลี่ยนข้างนะคะ บิด ตีลึกบิดตีลึกบิดตีลึกบิดตีลึกไป ฮึบ ฉะนั้นนะคะเวลาโค้ชพูดเรื่องสาระความรู้อะค่ะตั้งใจฟังกันด้วยไม่งั้นก็ตกม้าตายกันนะคะทำไมออกกำลังกายเหนื่อยเหนื่อยทำไมหุ่นไม่เปลี่ยนเลย <laughs> อ่าฉะนั้นฟังกันด้วยเขาบอกคนไทยอ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดนะคะฟังไม่เกินหนึ่งนาที <laughs> นี่พูดสั้นแล้วนะพูดสั้นๆให้ฟังแล้วนะเออฉะนั้นแบบฟังนิดนึง อ่ะ มันจะต้องมีอะไรที่ทำแตกต่างกันถูกไหมถ้าออกกำลังกายด้วยกันทุกวันแล้วหุ่นยังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีอะไรต่างต่างกันที่กินนี่แหละนะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หก ต่อไป side crunch นะคะ เตรียมตัว เริ่มดึงเข่าลึก ดึงเข่าลึกอ่ะไปดึงเข่าสูงเข้าไว้นะคะ ไป ฮึบ ฮึบ ไปช้าๆนะคะใครที่แบบยกเข่าเตี้ยไม่ได้ไรนะคะไม่ใช่เอาศอกไปหาเข่าโค้ชบอกแล้วแล้วเอาเข่าหาศอกนะคะฉะนั้นเข่าจะต้องสูงเข้าไว้ เมื่อยกันนิดหนึ่ง อดทนกันนิดหนึ่ง อันนี้เกร็งหน้าท้องกันอยู่ไหมคะเกร็งหน้าท้องกันอยู่ไหมเกร็งหน้าท้องก่อนยกเข่านะคะฝากแชร์คนละแชร์นะคะ เพราะว่าโค้ชอายุสี่สิบเก้าแล้วโค้ชก็อยากให้ทุกคนแบบแข็งแรงอยู่กับลูกนานๆนะคะเหมือนโค้ชนะคะโค้ชเพิ่งมาคิดได้นะคะตอนที่แบบมีลูกช้าเนี่ยแหละ นะคะลูกโค้ชเนี่ยห่างกับโค้ชสามสิบห้าปีนะคะ ฉะนั้นคือโค้ชก็เพิ่งมาตระหนักได้นะคะว่าจะใช้ชีวิตแบบไม่แยแสไม่ได้ <laughs> แต่ก็ได้นี่เห็นไหมความรักลูกนะคะได้กับตัวเลยยังดูดีอยู่นะ เออ <laughs> อ่ะต่อไป เตรียมตัว ไปแต่ลำตัวอย่าบิดเข่านะคะบิดตัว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 อ่ะ ปลายเท้าวงกว้างนะคะใครบิดวงแคบเอวไม่ได้ใช้เลยจ้ะจ๊ะอ้าวเอวดีเปล่าเอวดีเปล่ามา หนึ่งนาที วันนี้โค้ชแต่งตัวเรียบร้อยไหม เนี่ยกลับมาคือแบบเปลี่ยนไม่ทันละเอาตามนี้ยังติดสายอีกต่างหากเย็ดได้กันนิดนึงนะคะ พื้นมันเงา <laughs> ไป บิดตัวนะคะอย่าบิดเข่า เออ อ่ะเดี๋ยวบิดด้านข้างให้ดู เห็นไหม เอออย่าไปต้องแบบยกเข่าไปด้านหน้านะไม่ต้องยกเข่าเป็นด้านหน้านะไปไป อ่ะเสียงเสียงน่ารำคาญนิดนึงนะคะเอียดอาดนิดนึง เฮิบ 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 บิดตัวบิดตัวบิดตัวตีวงกว้างตีวงกว้าง เฮิบ เฮิบสามสองหนึ่งและศูนย์ ต่อไปชกข้างนะคะเกร็งหน้าท้อง ชกไปเต็มเต็ม ไปสุดแขนเก่ง บิดเก่งชกเกร็งหน้าท้องชกไปสุดเกร็งหน้าท้องชกไปสุด ชกไปสุดฮึบ ฮึบ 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 ไป ฮึบ ฮึบ ไป ฮึบ ไป บิดชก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 ฮึบ ฮึบ ฮึบ บิด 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 ไป ฮึบ ฝากแชร์ไปให้แบบว่าเพื่อนๆดูกันนะคะเขาก็ดูไปสักวันเขาก็ มาดูนะคะว่ามันก็ไม่ได้ยากออกก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราการแชร์ของเราไปแล้วมีใครได้นี่นะคะเราจะมีบุญเยอะเลยนะคะมีคนมาบอกโค้ชนะคะว่าแชร์เรื่องโค้ชพูดถึงทำยังไงให้หายท้องผูกถาวรและ Messenger ที่ออฟฟิศนะคะหายด้วยนะคะเป็นต้นนะคะ พลังแชร์นะคะพลังแชร์ได้ นะคะได้กันทั่วหน้านะคะ แต่ก่อนนี้จะมาฟังโค้ชนะคะแล้วก็ ดีขึ้นจากโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นคือแต่ก่อนก็คือต้องมาเจอโค้ชถูกไหมได้ยินโค้ชพูดแต่เดี๋ยวนี้นะคะพลังแชร์ไปทำให้หลายคนหายนะ อย่างวันนี้มีคนเข้าใจผิดนะคะว่าออกกำลังกายแล้วหายกรดไหลย้อน มันมันก็ไม่ใช่อะค่ะคือถ้าสมมุติว่าอาหารเต็มกระเพาะนะคะเราไปแพลง หรือว่าออกกำลังกายท่านอนยิ่งยิ่งพังนะคะ ยิ่งพังคือจริงๆแล้วอาหาร กินอย่าแน่นมากนะคะเสร็จแล้วก็นั่งตัวตรงนะคะนั่งตัวตรงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง นะคะ ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายแล้วหายกรดไหลย้อนอาจจะเข้าใจอะไรผิด <laughs> มันอยู่ที่ว่าทำอะไรนะคะโอเคว่าการออกกำลังกายของคุณ อาจจะเป็นถูกท่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบเป็นท่านอนเนาะมันก็เลยไม่ได้ ทำให้โรคยิ่งไปกันใหญ่ นะคะเออ กินแล้วนั่งตัวตรงก็จบแล้วค่ะ จบแล้วนี่ เจอรี่หกท่าครบแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดท่า
มันมันบอกหกไม่ใช่
หกไงสามสี่ห้าหกแต่มันเป็นเจ็ดอะเพราะว่ามันทำครบแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
มันก็ขึ้นหกนาทีสามสิบวินะ มาพลาดอะไรหรือเปล่า
หนึ่งนาทีไม่พลาด
ตกแล้วขึ้นหก
ไม่พลาดนี่ไงหกท่า ชกข้าง bicycle อ่ะเอาใหม่ เซตหนึ่งจบไปแล้วนะคะเซตหนึ่งจบไปแล้วนะคะพักดื่มชาดื่มดื่มด้วยกันนะคะดื่มดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเดี๋ยวเรามาเซตสองกันเมื่อกี้ใครเข้ามาไม่ทันนะคะโค้ชบอกแล้วว่าห่วงยาง ที่เอวส่วนใหญ่เจอเกิดจากของหวานและแป้งเกินขนาดนะคะแล้วก็บริโภคแป้งที่ขัดขาวนะคะฉะนั้นคือเพลาๆลงแล้วก็อย่าแบบไม่ใช่กินข้าวเสร็จต่อแล้วช่องแยกมันออกไปนะคะแล้วก็แบบไม่ใช่กินมันทุกวันนะไม่ใช่มันกินทุกวันนะได้อ้วนแน่นอนนะคะ เออกินมันแยกๆออกไปนะคะไม่งั้นแบบกินทีมื้อละแบบหกร้อยแคลอย่างเงี้ยไม่อ้วนได้ไงเป็นโค้ชยังไม่รอดเลย <laughs> เออแยกๆออกมันไปนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากินเค้กแล้วอะไรเงี้ยกรุณากินกับ กับชาหรือว่าอเมริกาโน่จืดนะคะไม่ใช่ของเครื่องดื่มก็หวานเค้กก็หวานหวานชนหวานอย่างเงี้ยค่ะโค้ชบอกได้เลยออกกำลังกายทุกวันเอาไม่ออกหรอกนะคะของใหม่ยังเข้าอยู่เลยฉะนั้นนะคะคือช่วงที่คุณอยากจะหุ่นดีคุณก็ต้องกินดี number one ไม่ใช่แบบมาถึงก็ออกกำลังกายนะคะกินดีแล้วมาออกเซตนี้ กินดีขึ้นตัดอะไรที่เมื่อกี้โค้ชพูด เอาออกได้เอาออกแล้วก็มาออกเซตนี้นะไม่งั้นออกไปก็ไหลบอยนะคะถ้ากินไม่เปลี่ยนนะมาเซตสองกันนะคะเตรียมตัวตีเข่าลึกฮุบฮุบบิดแทงบิดแล้วแทงลึกบิดแล้วแทงบิดแล้วแทงวันนี้เอวเอวโดยเฉพาะนะคะแล้วเป็นท่าง่ายที่ทุกคนทำได้นะคะ อ่าดึงเข่าสูงนิดนึงนะคะถ้าอยากจะเอาเอวออกนะคะทำข้างละสามสิบวินาทีอ่ะไป ฮึบ เลือกท่าไม่ยากที่ทุกคนทำได้นะคะ บอกหลายรอบแล้วนะคะถ้ากินถูกต่อไม่ให้ออกกำลังกายก็ลดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ากินไม่ดีอยู่นะคะเปลี่ยนข้างนะคะแล้วมาออกกำลังกายก็คือไม่ได้ผลนะคะ ฮึบ ฮึบอ่ะไป ไปดูซิห่วงยางอีชั้นมาจากไหน นะคะ <laughs> ไปไปงดด้วยนะคะกินดึกนี่เป็นมือฆ่าตัวตายสุดนะคะใครกินดึกเนี่ยคือจะอ้วนตั้งแต่ลิ้นปี่มายันท้องล่างยันเอวเลยแหละอ้วนทุกส่วน มื้อดึกไม่เอานะจ๊ะ ใครรู้สึกว่าทรมานกับการน้ำย่อยออกตอนดึกให้กินเชคนะคะ side crunch เตรียมตัวการกินเชคทำไมช่วยให้แบบคนแบบเป็นกรดไหลย้อนดีขึ้นหรือเอ่อเขาเรียกอะไรไขมันพอกตับหรือว่าอ้วน อ้วนหนักๆนะคะดีขึ้นเพราะว่าเชคมันเก้าสิบแคล แล้วเชคเนี่ยมันใช้พลังงานในการย่อยแค่สิบแคลแล้วแป๊บเดียวมันย่อยหมดเพราะเป็นสารอาหารระดับเซลล์ใครที่รู้ตัวว่า อ้วนเพราะกินดึกให้เอาเชคไปกินแทนอาหารรอบดึกของคุณนะคะหุ่นคุณจะเปลี่ยนแล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะ จริงๆแล้วคนที่อ้วนตั้งแต่ลิ้นปี่ แล้วกรนหนักๆนะคะถ้าไปเช็ค sleep test ได้ก็ดีนะคะเพราะว่า มีอาการหยุดหายใจระหว่างนอนตื่นมาจะปวดหัว อาการเบื้องต้นคือปวดหัวเพราะออกซิเจนตอนนอนนะคะขาดขาดหายหายไหลตายได้นะจ๊ะ ไหลตายได้นะจ๊ะ ฉะนั้นคือ ไป test ดูบางทีบางคนเนี่ยหยุดหายใจเก้าสิบครั้งต่อคืนโอ้โหน่ากลัวมากนะคะโค้ชเจอแล้วนะเป็นในเด็กก็มีนะคะเด็กอ้วนก็มีนะคะเป็นอันนั้นนะคะ ต่อไป โอเค ใครยังรักกันดีกับสามีนะคะแล้วสามีกรนหนักๆนะคะแล้วก็อ้วนด้วยนะเอาเขาไปตรวจ sleep test นะคะดูว่ามีการอาการหยุดหายใจระหว่างนอนเปล่าดีกว่าปล่อยให้เขาไหลตายนะคะ แต่ถ้าไม่ได้รักกันแล้วนะคะ เขาไม่ดีกับเราแล้วนะคะปล่อยเขาเลยค่ะ <laughs> แค่บอกว่าทำประกันชีวิตเยอะๆนะคะทำสักสี่สิบล้านนะคะไม่อยากไปหาหมอไม่อยากทำอะไรไม่ต้องทำค่ะ <laughs> <laughs> โอเค ครอบครัวเล้าฉายเป็นงานของเราใช่ไหมคะ เออเออเออ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเราเล่นนะรักกันไว้รักกันไว้ให้อภัยกันนะ อ่ะ ฮึบฮึบ บิดอ้าวทำไมฉันยิ่งถอยหลังล่ะเนี่ยถอยไปเรื่อยๆเออบิดวงกว้างนะคะให้ลำตัวบิดไปมานะคะไม่ใช่เอาเข่าบิดนะคะส่วนบนเรามองตรงนะคะไม่ต้องบิดตามตัวนะคะ ไปแต่ตัวนะคะไม่ใช่เข่าบิด ต่อไปชกข้างนะคะเกร็งหน้าท้องแล้วบิดชก เกร็งหน้าท้องแล้วบิดกล้ามท้องชกเกร็งหน้าท้องบิดกล้ามท้องชกไปฮึบ บิด บิดเกร็งแล้วบิดเกร็งแล้วบิดไป ชก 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 บิด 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 ธรรมดานะคะ ที่อันตรายที่สุดเลยนะคะก็คือการกินการล่ำสุรานะคะ แล้วก็การกินดึกค่ะอันนี้ได้ผลลัพธ์พอกันนะคะเรื่องไขมันพอกตับนะคะตับอักเสบพอกันเลยค่ะบางคนเป็นไขมันพอกตับจนอักเสบเอ๊ะฉันไม่ได้กินเหล้าทำไมฉันเป็นล่ะตรวจหมอบอกทำไมตับอักเสบล่ะตาเหลืองแล้วนะคะ อันนั้นเป็นหนักแล้วนะคะ ผลเท่ากันนะคะกินดึกกับกินเหล้าเนี่ยไขมันพอกตับจนอักเสบเหมือนกันนะคะ อ้าวปุ๊บโค้ชเจอมาแล้วนะหนึ่งรายนะคะเป็นผู้ชายที่กินสี่ทุ่มทุกวันตาเหลืองเป็นดีซ่านไปตรวจปุ๊บนะคะตับอักเสบนะคะไม่ได้กินเหล้าด้วย ฮึบ ฮึบ ต่อไป bicycle นะคะ เตรียมตัวเอามือไว้ที่หัวนะคะโดยที่มือไม่หลุดจากหัวนะคะดึงเข่าหาศอกมือไม่หลุดจากหัวนะคะไปเก่งแล้วบิดเก่งแล้วบิด ฮึบ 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 ลุย ลุย ฮึบ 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 วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยเนาะไม่ชินสายลูกตาเลยเนี่ยเอาเสื้อใส่ในกางเกงดีไหมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนป้าไงก็ไม่รู้ <laughs> อ้าวไป ไป ไป ฮึบ ฮึบ ลุย บิวยนะคะดึงเข่าสูงนะคะ ใช้แรงส่งจากกล้ามเนื้อท้องล่างขึ้นมาดึงเข่าสูง ดึงเข่าสูงไปฮึบ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและศูนย์ ต่อไปเตะข้างนะคะ ยกมือขึ้น เตะขาขึ้นไปตรงๆนะคะไปสูงๆนะจ๊ะเตะให้สูงๆนะจ๊ะ เตะต้นขาด้านในตึงได้เตะนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเห็นเตะขาอย่างนี้แต่เอาเอวออกนะจ๊ะ ฮึบ อ่าถ้าเตะขาต้นต้นขาข้างในตึงนะคะมันจะลดทำให้หายขาเบียดด้วยนะเอาเตะให้ตึงก็ได้นะคะได้ต้นขาด้านในด้วยนะ ฮึบ ฮึบ ไปเรื่อยๆหนึ่งนาทีนะคะ ฮึบ ฮึบ ออกกำลังกายหวังเรื่องสมรรถภาพร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะปอดหัวใจหลอดเลือดหรือว่ากล้ามเนื้อนะคะ แต่ถ้าจะลดหุ่นต้อง กินให้ดีขึ้นนะคะ ฮึบ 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 แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่งและศูนย์ โอเคเซตสองไปแล้วย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่ ใครไม่ว่างเก็บไว้ทำนะคะเหมือนคุณสันตินะคะเก็บไว้ทำตามนะคะ สวัสดีค่ะ มีผู้ชายมาออกกำลังกายกับเราด้วยนะคะ member ก็มา โค้ชทำยังคะ ทำอะไรเอ่ยโค้ชทำยังคะโค้ช อันนี้อันนี้คือโค้ชทำอยู่คือเสียงโค้ชหายเหรอ อ่ะเซตสามแล้วนะคะ เช็คกันนิดนึงนะคะ พอดีมีคนคอมเมนต์นะคะไม่แน่ใจว่าเสียงโค้ชหายเปล่านะคะอ่าถ้าถ้าใครได้ยินแล้วนะคะตอนนี้มาเซตสามเช็คกันนิดนึงนะคะว่าใครอยู่เซตสามบ้าง พิมพ์เลขสามกันมานะคะเป็นการเช็คเสียงไมค์ด้วยนะคะใครอยู่ถึงเซตสามตอนนี้เซตสามแล้วพิมพ์เลขสามกันมา สามด่วนด่วนจะได้รู้ว่าโค้ชภาพไม่ค้างเสียงไม่หลุดนะคะอ่าโอเค น้องหนึ่งขอบคุณมากพร้อมแล้วเซตสามกันเลยนะคะไม่ให้พัก นะคะโหดร้ายกันนิดนึง อ่ามาโหดร้ายกับไขมันกันนะคะโหดร้ายกับไขมันกันเตรียมตัวฟัน บิดแล้วฟัน บิดแล้วฟันอ่าขอบคุณที่ช่วยเช็คนะคะให้มีความมั่นใจหน่อยบ้านนี้ชอบ <laughs> ชอบแบบว่านู่นหลุดนี่หลุดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะโดยเฉพาะเสียงเนี่ยหลุดจัง เออ อ่า TikTok นะคะถ้าคุณอยากดูย้อนหลังนะคะ TikTok ดูย้อนหลังไม่ได้อยากดูย้อนหลังนะคะเข้าที่โปรไฟล์ตามมาที่ Facebook นะจ๊ะ ฝากฝากแฟนเพจแชร์เยอะๆด้วยนะคะเก็บไว้ทำกันด้วยนะต่อไปเปลี่ยนข้าง ใครที่แบบไม่ขยันแชร์นะคะเวลาโค้ชไลฟ์ต้องตั้งเตือนมือถือเอานะคะว่าโค้ชไลฟ์ประมาณช่วงนี้แล้วต้องเฝ้าถ้าไม่อยากเฝ้ากดแชร์บ่อยๆแล้ว Facebook เขาจะเด้งเตือนค่ะ ว่าคุณจะคราวนี้คุณจะ save ไหมคุณจะแชร์ไหมนะคะเขาจะให้เฉพาะแฟนพันธุ์แท้คือคนที่ขยันแชร์และขยัน save เท่านั้นนะคะถึงจะเตือนให้นะคะ ฉะนั้นก็คือเหมือนน้องหนึ่งเนาะ ขยันแชร์นะคะฉะนั้นน้องหนึ่งมาไม่เคยพลาดเซตหนึ่งเลยนะคะใครไม่แชร์ก็จะมาไม่ทันตลอดต่อไป side crunch นะคะ ดึงเข่าสูง ดึงเข่าสูง ทุกคนไม่ต้องเอ่อนับก็ได้นะคะถ้าเหนื่อยนะคะคนนับให้อยู่แล้วนะ <laughs> โค้ชไม่เหนื่อย <laughs> โค้ชแค่เหงื่อซึมๆอ่ะสามขึ้นมาขอบคุณนะคะที่บอกช่วยโค้ชเช็คนิดนึงนะคะ อ่ะไปยกเข่าสูงนะคะ ยกเข่าสูง ฮึบ ฮึบ ไปเข่าสูงเข้าไว้นะคะใครอยากเอาห่วงยางออกนะคะ summer นี้นะคะ กินให้ดีนะคะจะได้ใส่ two-piece ได้นะคะโค้ชอะ หุ่นพร้อมเสมอนะคะ อ่าฉะนั้นคนอื่นเนี่ยพร้อมเป็นพักๆได้นะคะดารายังแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีได้นะคะ อ่า ฉะนั้นก็คือเรามี limit นะคะว่าแบบ โอเครู้ตัวทันก็รีบลดไม่สะสมแค่นั้นแหละ summer นี้นะคะใครอยากมีหุ่นสวยนะคะ ไม่มีเป้าหมายอันนั้นนะคะรีบๆลดกันนะ ฮึบ ต่อไป บิดเอว ปลายเท้ากว้างนะคะปลายเท้ากว้างเดี๋ยวติดกระจกอีกปลายเท้ากว้างนะคะบิด บิดลำตัวใครอย่าบิดเข่านะคะบิดลำตัวเอาตัวตั้งตรงตัว ตัวที่บิดคือเอว บิดเอวไป นะคะอย่าตีวงแคบนะคะตีวงแคบ ท้องไม่ได้ใช้นะคะต้องตีวงกว้างนะคะ เมื่อยนิดนึง เออใครที่ทำแล้วปวดเข่าแปลว่าคุณไปบิดเข่านะคะคุณไม่ได้บิดตัวฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบไปเรื่อยๆฮึบบิดตัวบิดตัว ลุยเออสู้กัน เซตสามแล้ว มาไม่ทันนะคะโอ้ถอยหลังโดนกระจกอีกแล้วนะคะ เอ๊ะฉันว่าฉันบิดอยู่ที่ทำไมมันถอยไปหลังไปเรื่อยๆล่ะ <laughs> แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งและศูนย์หกหก หก ต่อไปชกข้างนะคะเก่งลำตัวนะคะแล้วชกไปด้านข้างให้สุดเก่งบิดชกเกร็งบิดชกเกร็งบิดชกเก่งหน้าท้องนะไม่ได้เก่งมือนะฮะเก่งหน้าท้องแล้วบิดชกไปให้สุด บิดเอวให้สุด ฮึบ ฮึบ ฟังสาระความรู้นะคะเมื่อตอนต้นด้วยนะคะใครมาไม่ทันนะคะโภชนาการเพื่อเอาห่วงยางออกนะคะว่าจะต้อง ลดตัวไหนบ้างเลี่ยงตัวไหนบ้างนะคะใครมาไม่ทันนะคะ save แล้วไปฟังเซตเซตหนึ่งหรือว่าแชร์แล้วไปฟังเซตหนึ่งเอานะคะพูดไปแล้วนะ ฮึบ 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 ฮึบไปชก ชก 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 ชกไปชก ฮึบ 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 บิดชกสุด ไปสุดสุด โอ้วันนี้ใช้ลำตัวเยอะมากสุดๆเลยขอบอกทำจนสามเซตเนี่ยรู้สึกเลยว่าโอ้โห เฮิบ ต่อไป เตะข้างเอามือไว้ข้างบนเตะสูง เตะสูง เตะสูงนะคะเฮิบ เฮิบ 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 ลุยเตะขาเป็นแท่งนะคะใครเตะต้นขาด้านในตึงก็จะได้ต้นขาด้านในด้วยนะจ๊ะไปเฮิบ เฮิบ วันนี้ชุดโค้ทเรียบร้อยไหมแต่ว่าผ้าตัวนี้ดีดีนะซับเหงื่อดีมากเลยเนี่ย เฮิบ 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 เลย <laughs> อันนี้นะท่าสุดท้ายเซตสามแล้วนะจ๊ะที่รักใครมาไม่ทันเสียใจด้วยนะคะแปลว่าคุณไม่ขยัน save ขยันขยันแชร์นะคะมา late เพราะว่า Facebook ไม่เตือนเย่ <laughs> อ่ะใครยังไม่มี YouTube นะคะให้พิมพ์หอมอยไหมเมฆใหม่มานะคะเราจะเอา YouTube ให้คุณคุณไปดูย้อนหลังเอาเองโอเคไหมนะคะใครเป็นคนใหม่ไม่มี YouTube นะคะ YouTube ของโค้ชนะคะข้อดีคือโค้ชจะแยก section ให้เรียบร้อยใน playlist นะคะว่าแบบเป็นท่าลดท้อง ลดสะโพกลดต้นขา เล่นส่วนบนจบหกท่า